เฮ้ยแต่มันส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบเขียนด้วยแล้วก็
แมว
ด้วย
มาเก็บก่อนเดี๋ยว
สมัยเราเรียนไง
มีแบบ
เขียนด้วย
ได้อ่านบ้างยังใบอ่านยัง
ยังไม่อ่านเลยมีอยู่แล้ว
มี
มาลีดอกอะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษหรือว่า
แม่อังกฤษ มา
มาเรีย
มา
อาจารย์เมาคลี
เมาคลีเมาคลีล่าเมาคลีล่า
แนวโหนเชือกเลย
ใบข้าววัวใบควายควายกินถึงใจละจริงกบ
มันใช่เหรอ
กิน อะไรวะกินเขาเนี้ยกินเขาเจ้า
เขียนอย่างนี้ลงไปเลยตอบนะ
ได้เพลง
คืออะไรใบข้าว
ใบข้าววัว
ใบ
ไปไง
เพลงใหม่เนี่ยซิงเกิลใหม่ที่จะออก
ใบข้าว
เพลงคู่เพลงคู่เพลงคู่
กินประกอบบ่งมา
เพลงนี้ประกอบบ่งมาร
แกอะไรจริงกบ
เลยเป็นบ่วงที่ข้าววัว
กินเขาเจ้าเพราะจังโอ้ยน้ำลายเพราะจัง
น้ำลายไหลข้าววัวเสร็จน้ำลายไหล
นี่เนื้อนี่คิดเองเหรอ
แต่งเองแต่งเองด้วย
แต่งเมื่อกี้เอง
มีอยู่แล้วชัวร์อย่างเงี้ย
เหม่งเขาคิดว่าตั้งนานแล้วเพิ่งมีโอกาสร้องวันนี้
นะ
ร้อยอีกเอาอีก
ไม่เอา
เบาหวาน
เพลง
เพลงเพลงคนคู่ใช่ไหม
มีด้วยมีด้วย
ไปข้าว
เปิดตัวเพลงนี้แหละเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์
คนดูก็จะต้องแบบวู้ว้าว
บอกก่อนจะได้ทุกคนจะได้ซื้อพอไปถูก
ตีมข้าววัว
จากมันสั่งไป
ไม่ทุกคน
อะไรอะ
ซื้อมันเลย3,000
มาจะได้เห็นชัดๆไง
นึกว่ามีแค่พม่า
อะไร
อะไรอินเดียไหมล่ะ
มันเป็นธีมแบบนานาชาติเลย
ต้องหาต้นปาล์ม
คืนนี้อ่านไม่ทันเนาะ
อ่านอะไรอ่ะ
จะได้อ่านไหมเนี่ยเป็นห่วงจังเลย
ใบเรียกเร็ว
วิชา5วิชา
โอ้ลงเยอะด้วยอ่ะ
ไป
ลงตัวนี้ใช่ป่ะ
CSC คืออะไรคอมพิวเตอร์เหรอ
ค่ะ CSC 100
เรียนอะไรอ่ะคอมพิวเตอร์คณะ
เรียนการใช้คอมทั่วไป
มันไม่มีหนังสือให้อ่านนะ แต่ตอนสอบทำไมต้องสอบข้อเขียน
ไม่ introduction หรือว่าอะไร
ไม่
มันจะเขียนเป็นตัวอย่างนี้ป่ะ
จริงๆถ้าอยากให้กลมก็
ไม่ปลอดภัย
คือเขาเรียนอะไรล่ะคณะเนี้ย
อยู่ดี
คอมพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย
ของเน้นเรื่องสาขา
พี่ไม่รู้อ่ะว่าเขาเรียนอะไร
วิทยุโทรทัศน์
อ๋อคือสาขา
ไม่ต้องเรียนคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ
มันก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ทำ
คอมพิวเตอร์พื้นฐาน
ข้อใดเป็นหน่วยความจำ
แรมอะไรเงี้ย
พี่วิวเอาอะไรทิ่มตูด
อ๋อเป็น
วิวบอกว่า
เป็นความรู้พื้น
อ้าวพี่วิวเหรอ
เออ
เนาะ
สลบไปแล้วกินยา แอบตด
อะไรอ่ะไม่สบายเหรอ
พี่ไม่สบายเหรอ
อยู่กับเนทที่ไรป่วยตลอดเลยว่ะ เออทุกวันที่มาป่วยตลอดเลย
ป่วยการเมืองแน่เลย
ไม่ป่วยจริง
จริงเหรอ
เนทดุดพลังแน่เลยอะ
ครั้งเลยอ่ะ
ไม่กินอะไรเลย
กินแล้วเมื่อกี้กินแล้ว
ไม่ได้กิน
กินเมื่อกี้เหรอ
ไปแล้ว
กินเมื่อกี้นะ
กินแล้วกินแล้วเมื่อกี้กินแล้ว กินแล้วกินข้าวเซเว่นกับน้าอ้อยแล้ว
ไม่มีพงไม่มี
ทำไมไม่กินอ่ะ
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงไม่ได้กิน
มีแต่กล้า
ไม่
ไม่มีเวลา
ขนมอะไรไปนิดหน่อย
นั่งคุยอยู่
ซื้อมา
ไม่ใช่คือตอนแรกอาจจะไปออกไปกินข้าวกัน แต่รอบานมาช้า
ตอนอยู่ไหน
เออ
ตอนอยู่ไหน
ดูหน้าดูหน้า
รอ2 ชั่วโมงรอแค่2
บ้านเพื่อสงสาร
ไม่กะว่าแบบ
อย่าทำให้บีนะ
รอแค่กี่ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงครึ่ง
ก็ซื้อของกินมาให้เลย
เดี๋ยวจะมาบ่ายโมงแล้วกัน
กินแล้วเมื่อกี้กินเข้าไปแล้ว
พรุ่งนี้เวลาเดิม
มาบ่ายโมงแล้วกันพรุ่งนี้
เอาหนังสือไปอ่านด้วยบ่ายโมงตรงหรือบ่ายโมงครึ่ง
ไม่รู้อ่ะก็มาเร็วไว้ก่อนได้ซ้อมเยอะ
เอาหนังสือไปอ่านด้วย
หล่อด้วยทันที
เอ๊ะ
แล้วตกลงวันนี้เขาได้กี่โมง
จะเห็นคนมาเร็วนะ
สรุปพรุ่งนี้แบบเน้นมาช้า
มีมาตั้งแต่10 โมงรอกัน
พรุ่งนี้ไม่มาบ่ายโมง
พรุ่งนี้แม่จะออกจากบ้าน
แต่อัพบีนี่
เที่ยงครึ่ง
ไปมาสายวันนี้สองครั้ง
เนี่ย
ไม่เกษตรรถติด
ไม่เขาว่าบ้านยิ่งใกล้ยิ่งชะล่าใจไง
จริงจริง
ใช่ว่าพรุ่งนี้รถ
แต่บ้านไม่ได้
วันนี้อาทิตย์
พรุ่งนี้รถจะไม่ค่อยติด
พรุ่งนี้รถไม่ติด
แล้วพรุ่งนี้สบายกว่า
พรุ่งนี้ออกวันนี้ออก
รู้อยู่แล้วว่ารอ
วันนี้ออกเที่ยงครึ่งทันเลยพรุ่งนี้ออกเที่ยง45ยังทัน
ทันทัน
ขับมาชิว
ไม่ให้ถึงสายเขาก็ไม่ว่าอะไร
ๆว่า
ไปดูคลิปในบ้านก็รู้
ตอนวิกเนี่ยวิกเพลงคู่อ่ะใช่วิกเพลงคู่
วันพุธ
ซ้อม
วันพุธ
ทำไมเหรอ
พี่ไบร์ทพูดว่าก็รู้
อะไร
ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไร
ไม่ใช่ไหม
ใช่ไหมมีอะไรนึกออกยังรู้
กีวี
กีวี
อ๋อ
กีวีองุ่นร่วงพื้นหรืออะไรสักสิ่งนึงเนี่ย
องุ่นองุ่น
เออผ่านไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
จำไม่ได้
กว่า
ไม่เก็บหน้าด้วยไม่เก็บหน้าด้วยเก็บหน้าด้วยหน้าแดง
ไม่มีอะไรไม่ได้รูปไปแล้วเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ได้สักรูปเลย
เอาสิให้สองรูปเลย
รูปหน้ากล้องหน้า
ทำไมหน้าตัวเองตกใจมันไม่ได้ตกใจแล้ว
กินเยอะ